ต่อมานะครับ เมื่อกี้อ่าเซิร์ฟเวอร์ปิดฉุกเฉินนะครับผม อันนี้เราก็ยังค้างกันไว้ที่ หอคอยชั้นที่แปดนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยแล้วกันเนาะ หอคอยชั้นที่แปดนะครับผมภารกิจก็คือทำลายศัตรูให้หมดในเวลาจำกัดนะครับ แล้วก็ภูมิประเทศนะครับผมก็จะบอกว่า จะเป็นภูมิประเทศในน้ำนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใช้หุ่นน้ำเนี่ยก็จะ สามารถมีค่า stack ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมอ่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือแต้มกลยุทธ์นะ แต้มกลยุทธ์เนี่ยเขาบอกว่าให้ระวังก่อสภาวะโจมตีระยะประชิดไม่ได้นะครับ ถัดมานะครับผมก็มาดูในส่วนข้อมูลข้อจำกัดนะครับผมก็ในหอคอยชั้นที่แปดนะเขาก็ระบุว่าให้ใช้หุ่นที่ สามารถลงน้ำได้นะครับ ในการเล่นนะครับผม โอเคแล้วครับ ต่อมานะ ก็จะเป็นหอคอยชั้นที่เก้านะมาเรามาดูกันนะว่าหอคอยชั้นที่เก้าเนี่ยมันมีอะไรนะครับ ก็ชั้นที่เก้าก็ภารกิจยังเหมือนเดิมนะ คือทำลายศัตรูทั้งหมดในเวลาจำกัดนะครับผม แล้วก็ รอบนี้ไม่มีโบนัสภูมิประเทศนะครับ แถม แต้มกลยุทธ์ก็ยังเป็นแบบเดิมนะ ก็คือก่อสภาวะโจมตีระยะประชิดไม่ได้นะครับ แล้วก็มีก่อสภาวะโจมตีระยะไกลไม่ได้นะครับผม ในส่วนของข้อมูลข้อจำกัดนะครับ ซึ่งรอบนี้ไม่มีนะ ไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ผ่านหอคอยชั้นที่เก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อืม ไหนดูซิ ทีนี้เรามาที่หอคอยชั้นที่สิบแล้วนะ ตอนนี้ก็เหลือที่ เหลือทั้งหมดหกชั้นนะครับ ที่จะไปถึงหอคอยชั้นที่สิบห้านะครับผม มา เรามาดูกันนะ อ่า ภารกิจหอคอยชั้นที่สิบนะ ทำลายศัตรูทั้งหมดในเวลาจำกัดนะครับ แล้วก็ไม่มีโบนัสภูมิประเทศนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแต้มกลยุทธ์นะครับผม แต้มกลยุทธ์ ที่ระบบบอกไว้นะครับ ก็คือ ก่อสภาวะห้ามใช้ skill นะครับ ให้ระวังจุดนี้ไว้ด้วยนะ ในส่วนของข้อมูลข้อจำกัดนะครับ ก็รอบนี้ไม่มีครับ ไป เราไปลุยกันเลย ต่อมานะครับผมเราก็มาถึงชั้นที่สิบเอ็ดกันแล้ว มาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เหมือนเดิมนะทำลายศัตรูในเวลาจำกัดนะครับผมแล้วก็แต้มกลยุทธ์นะครับ ก่อสภาวะห้ามใช้ skill นะครับผม อันนี้รู้สึกว่าเริ่มจะยากขึ้นแล้วนะตั้งแต่หอคอยชั้นที่สิบมาแล้วนะครับ ไปเราลองไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไงต่อ ทีนี้ในส่วนของข้อมูลจำกัดนะครับรอบนี้ก็มาแล้วนะครับผมก็คือจำกัดเกรดเริ่มต้นนะสามดาวลงมานะครับ เอาละงานเข้าละโอเคนะครับเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะในชั้นต่อมาก็จะเป็นชั้นที่สิบสองนะครับเรามาดูกันเนาะชั้นที่สิบสองนะครับทำลายศัตรูให้หมดในเวลาจำกัดเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็แต้มกลยุทธ์นะครับก็คือก่อสภาวะห้ามใช้ skill นะก็ยังต้องระวังตรงนี้เหมือนเดิมนะครับส่วนข้อมูลข้อจำกัดนะครับผมก็รอบนี้คือบังคับให้เล่นแต่เฉพาะหุ่นแนวหลังเท่านั้นนะครับโอเคนะครับผมชั้นที่สิบสองแล้วก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่าต่อไปก็จะเป็นชั้นที่สิบสามแล้วนะครับผมก็เหลืออีกอ่าสามชั้นนะครับที่จะไปถึงชั้นที่สิบห้านะครับผมไปเราไปดูกันเลยนะครับข้อมูลชั้นที่สิบสามก็จะเหมือนเดิมนะก็คือทำลายศัตรูในเวลาจำกัดนะครับผมแล้วก็แต้มกลยุทธ์คือก่อสภาวะห้ามใช้ skill ส่วนข้อมูลข้อจำกัดในชั้นหอคอยที่สิบสามนะครับเขาก็จะกำจำกัดตรงที่ซีรีส์นะครับผมเนี่ยตรงนี้นะเขาบอกว่าให้ใช้แต่หุ่นอ่า เอส ดี นะครับหรือว่าไอ้พวกซีรีส์ออเตอร์เท่านั้นนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะตามภาพเลยนะครับในส่วนของชั้นที่สิบสามนะครับรู้สึกว่าอืมผมไม่ค่อยจะไหวนะก็เลยเอาอ่าเพื่อนมาช่วยนะครับเออว่าตามนี้ดีกว่าเนาะก็เอาไดโชกุนของเพื่อนมาช่วยนะเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะครับโอเคไหนเรามาลุยต่อกันที่ชั้นที่สิบสี่นะครับผมอืมจะเป็นยังไงบ้างชั้นที่สิบสี่อืมอ่าข้างในนะครับทำลายศัตรูให้หมดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แต้มกลยุทธ์ก็คือก่อสภาวะห้ามใช้ skill ให้ระวังจุดนี้นะครับต่อมาข้อมูลข้อจำกัดนะครับก็โอ้ซีรีส์นะครับผมซีรีส์ซีดนะอ่าแล้วก็อืมซีรีส์กันดั้มเดสตินี่นะครับโอเคมีสองซีรีส์แค่นี้นะครับที่เราจะลงได้นะ ถัดมานะครับ ในที่สุดเราก็ถึงชั้นที่สิบห้าแล้วนะ ตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ย มา เรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าชั้นที่สิบห้าเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ชั้นที่สิบห้านะครับผมก็ทำลายศัตรูให้หมดนะ อ่า รอบนี้แต้มกลยุทธ์นะครับผมก็เป็นแบบอันโนนะครับ ก็มาลุ้นกันเอานะ ไอ้ที่ควรระวังนะครับ ก็น่าจะเป็นเนโอซีอองเนี่ยแหละ อ่า มันจะมี skill ห้ามใช้ skill แล้วก็โจมตีใกล้ไม่ได้โจมตีไกลไม่ได้นะครับ แล้วก็ก่อสภาวะความเสียหายต่อ อี เอ็น นะครับผม ทีนี้ อืม ถัดมาเนี่ย มันก็จะเป็นมูลกันดั้มนะครับผม ซึ่งมันมี skill ที่คล้ายๆกับเอ่อ เนโอซีอองนะครับ ก็ห้ามตีใกล้ ห้ามตีไกล แล้วก็ก่อสภาวะใช้ skill ไม่ได้นะ ในส่วนของข้อมูลจำกัดนะครับผมก็อันนี้ชัดเจนเลยนะ ก็คือจำกัดใส่ห้าตัวเท่านั้นนะครับ ถึงจะลงเล่นได้นะ แล้วก็จำกัดซีรีส์นะครับผม อืม มียูนิคอร์นแล้วก็กันดั้มนาราทีฟนะครับ สองซีรีส์นี้เท่านั้นนะ ไม่มีแล้วนะครับผม แค่นี้จริงๆ ไปโอเคครับ และแล้วผมก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นว่า อ่า Silver Bullet นะ ก็จะเป็นขึ้นเฟนมานะครับ เป็นของเพื่อนนะ อันนี้นะครับผม อืม เพราะว่าผมไม่มี อ่า ตัว Silver Bullet นะครับผม ผมใช้ไปแล้วในรอบที่แล้วนะ นะครับ ก็ อ่า เรามาพูดถึงหอคอย อี เอ็กซ์ นะครับผม หอคอย อี เอ็กซ์ เนี่ย อ่า สิ่งที่จะต้องรู้เลยนะครับผม อย่างแรกนะ ก็คือ อ่า การที่เรียกเพื่อนมาช่วยนะครับ มันจะสามารถเรียกได้ทุกชั้นเลยนะครับผม อันเนี้ยจะดีมากๆนะ อ่า แล้วในเพื่อนนะครับ ควรจะตั้งหุ่นนะครับผม สามตัวนะ จะดีที่สุดนะ หนึ่งในสามตัวนี้นะครับ ตัวแรกก็คือกันดั้มไทออนทีนะครับ เป็นแนวหลังแล้วตั้งค่าไว้เป็นท่าไม้ตายที่สองนะครับ จะดีมากๆนะแล้วก็อย่างที่สองนะครับ เอามา เอามาไว้ใช้ชั้นหอคอยที่สิบห้านะครับ ก็คือ Silver Bullet แบบเมื่อกี้นะครับผม ซึ่งมี อ่า ป้องกันห้ามใช้ skill แล้วก็เกราะเบาด้วยนะครับผม ต่อมาอย่างที่สามก็คือ อ่า ชินันจูย้อมสีเทานะครับ ตั้งค่าให้เป็นท่าไม้ตายที่สองไว้นะครับ เอาไว้เคลียร์ชั้นที่สิบห้า ตั้งสามตัวนี้นะครับ ตัวไหนก็ได้นะ หนึ่งในสามตัวนี้ตั้งไว้ให้เพื่อนหน่อยนะครับผมก็จะดีมากๆเลยนะครับ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าอยากแบ่งปันความรู้ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ซึ่ง การกดติดตามเยอะๆนะครับ ทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปอย่างมากเลยนะครับผม สวัสดีครับ